รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อันความการุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลังมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน ต้นบุญวิสาขาเต็มเปี่ยมด้วยบุญ สนับสนุนทุกองค์กร เหน็ดเหนื่อยเพียงใดจะฝ่าฟันไปไม่เคยอาทรเพื่อสังคมที่ดี เพื่อแผ่นดินไทย ต้นบุญวิสาขา ต้นบุญแห่งธรรม ช่วยอุปถัมภ์เพื่อคนพิการคนชารา ช่วยผู้ยากไร้ส่งเสริมการศึกษา ทั้งการกีฬา และวัฒนธรรม ต้นบุญวิสาขามารวมใจเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะอยู่ภาคไหนใต้ฟ้าเดียวกันเรา คือคนไทย เรา พี่น้องกัน
โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุ โธ สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภควะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภควันตังสธัมมังสสังฆัง อิเมหิสการิหิยตาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภควาสุจิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกตาปนาการปุเตปฏิคนาตุ อัมมหากังทีครตังอิตายาสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สัมพุทโธ ทิปะทังเส โท เน สิโน เจวามาชิเม โกนทันโย ผู้ปาภาเค จา อาคณายเย จากาสโป สหาริปุตโต จาทาคีเน หารติเย อุปาริจา ปัจฉิเม ปิจาอานันโท พยาเปจาคาวัมปติ โมคานราโน จาอุตตาเร เอียสาเนปิจาราหุโล อิยเมโคมังคราพุทธา สาเพอิทาปฏิทิตา วันทิตาเตจะอัมหิ สาการเรหิจะโม ชิตา เอเตสังอานุภาเว นะ สาพโสทีภวันตุโน อิเจ วมาจัน ตานามาสานยัง นามัส สมาโน รัตนาตยังยัง ปุญญาภิสันทัง วิปุรังอารัตถัง ตัสสานุภาเว นะตันตรายโย ติปวราสิงโฆ อุตมยโส ปิเตโช ยัตถากถาจิตโตโส สการโร อุปาโท สการาพุทธศาสนัง โชตยันโต วติโป สุรานาเร หิมาหิโต ธารมาโน วพุทโธติ พุทธาสิงคา อุบัติมา นาเดนได้ ประเสริฐเกลือไกล ดูจากกายพระศาสดา เป็นที่เคารพน้อม มนุษย์ปลอมทั้งเทวา เปรียบเช่นชาวารา ศาสนา ที่ยืนยง เหมือนหนึ่งพระสัมพุทธ โสวิสุทธิพระชนคง พระดำลงพระศาสตร์คงก็จำรน ด้วยเดชสีสีสักทาพิทากานุกูล พระศาสตร์บ่มีโสนพระเพิ่มพลมาอิทา ข้าขอ เคารพน้อม ว่าที่ขอมเกินบูชา พิทักษ์ รักษา พระศาสตร์มหาตลอดกาล ปวงข้า จะประกาศพุทธศาสตร์ได้ไพศาล ขอพระ อภิบาล ชีนามา นิรันดร์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังอาคิง พระหูปุผัง ปะที ปะปะทุมัง พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิปฏิปูชา อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัม สุขโตโรกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์ นางพุทโธภควาติพุทธังชีวิตัง ยาวนิพพานัง สารนังคัจฉามิ ลา สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัต โอภนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปะ ธัมมังชีวิตัง ยาวนิพพานัง สารนังคัจฉามิ ปัจเจกพุทธัง ชีวิตัง ยาวนิพพานัง สารนังคัจฉามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโต สังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน สาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคาราเอสภควโต สังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย ปุญญาเขตังโลกาสติสังฆังชีวิตัง ยาวนิพพานัง สารนังคัจฉามิ อุกาสะอุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้า จะขอ ปฏิปฏิบูชา ตามคำสอน แห่งพระสัพพัญญู โคดมเจ้า เพื่อข้าพเจ้า จะขอเอาอย่าง พระลักษณะ พระกุฏกาปีติ พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า อันสุขุมละเอียด ขอจงมาบังเกิด ให้กว้างขวาง ในจักษุทวาร ในมโนทวาร ในกายทวาร แห่งข้าพเจ้า นี้เถิด นิพพานปัจจโยโหตุ สาธุ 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 ขอเดชะพระบารมี คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า คุณครูอุปัชฌาย์ อาจารย์เจ้า ขอจงเข้ามาเป็นที่พึ่ง แก่ข้าพเจ้า ในกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด กราบหนึ่ง กราบสอง สาม หลับตาลง หลับตาลง ในเวลาขณะนี้เดี๋ยวนี้ อย่าให้อะไรอะไร มาเป็น เรื่องหรือเรื่องราวกีดขวาง ในการประพฤติปฏิบัติถวาย เป็นพระพุทธบูชา เป็นธรรมบูชา เป็นสังฆบูชา บูชาคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์ บูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ บูรพกษัตริย์ธิราชเจ้า เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ในการปฏิบัติถวายเป็นบูชานี้ มีส่วนสัมผัสพื้นหัวเข่าทั้งสองข้าง หลังเท้าปลายเท้า ถูกเนาะ ถูกเนาะ ถูกเนาะบอกตัวเอง ฝ่าเท้าทั้งสองข้าง มือจับที่เดิม แบ่งน้ำหนักให้ดี ไม่ แบ่งน้ำหนักซ้ายขวาให้ดี มันจะเป็นกลางเท้า ปลายเท้า กลางเท้า ส้นเท้า ทำความรู้สึกสัมผัสได้จากที่เรายืนอยู่ นิ่มๆ เดี๋ยวก็แข็งๆ จะออกร้อนๆ นั่นคือปฏิกิริยาของการสัมผัส ที่ปรากฏเห็นได้ชัด ยืนเนาะ บอกตัวเอง ยืนเนาะ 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 ถูกเนาะ รู้เนาะ หลับตาลง เกจิอุทกา ชานามหันตา ปิมยาหตา มหัตเถนะ มหินุญญัง ปามุญจตุ อภโทสัง ภวันตุเม ภวันตุเต พุทธังอนันตัง ธัมมังอนันตะ สังฆังจักวารัง นิพพานังโหตุ อหังเทวตานัง สุขิโตโหมิ นิทุกโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อานีโคโหมิ สุขีอัตานัง ปริหารามิ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดในกำเนิด ชลาภุชะ ในกำเนิด อัณฑชะ ในกำเนิด สังเสทชะ ที่เกิดแบบ โอปปาติกะ จงได้รับ กุศลผลบุญ ให้ถ้วนทั่ว ทุกตัวสัตว์เทอญ เตรียมอุทิศ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยโทโส โมหะจิตเตนะ พุทธัสสมิง ปาปะกโต ขมัทเมพันเต โยโทโส โมหะจิตเตนะ ธัมมัสสมิง ปาปะกโต ขมัทเมพันเต โยโทโส โมหะจิตเตนะ สังคัสสมิง ปาปะกโต ขมัทเมพันเต อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.